ย้อนเส้นทาง วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ก่อนคว้าแชมป์วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2023 เปิดทำเนียบแชมป์ 10 ปีหลังสุด วันที่ 7 กันยายน 66 ความเคลื่อนไหวของ ตบลูกยางสาว วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยภายใต้การนำทีมของ โค้ชด่วน ดนัย ศรีวัชรเมธากุล นำทีมเอาชนะ ตบสาวแดนมังกร วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติจีน ไปอย่างสุดมัน 3-2 เซต ด้วยคะแนน 25-21 25-27 25-19 20-25 16-14 ส่งผลให้ผงาดคว้าแชมป์วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2023 โดยเป็นสมัยที่ 3 ในประวัติศาสตร์ และเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 2013 อีกด้วย ย้อนเส้นทางวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยก่อนคว้าแชมป์เอเชียปี 2023 วันที่ 30 สิงหาคม 2023 วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยชนะวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติออสเตรเลีย 3-0 เซต 25-14 25-16 25-22 วันที่ 1 กันยายน 2023 วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยชนะวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติออสเตรเลีย 3-0 เซต 25-12 25-7 25-11 วันที่ 3 กันยายน 2023 วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยชนะวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเกาหลีใต้ 3-0 เซต 25-20 25-22 25-23 วันที่ 4 กันยายน 2023 วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยชนะวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเวียดนาม 3-1 เซต 23-25 25-14 25-19 25-23 วันที่ 5 กันยายน 2023 วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยชนะวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติญี่ปุ่น 3-2 เซต 25-23 19-25 20-25 25-20 15-11 06 09 2123 วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยชนะวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติจีน 3-2 เซต 25-21 25-27 25-19 20-25 16-14 ทำเนียบแชมป์วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย 10 ปีหลังสุด ปี 2003 วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติจีน ปี 2005 วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติจีน ปี 2007 วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติญี่ปุ่น ปี 2009 วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ปี 2011 วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติจีน ปี 2013 วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ปี 2015 วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติจีน ปี 2017 วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติญี่ปุ่น ปี 2019 วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติญี่ปุ่น ปี 2021 ยกเลิกแข่งจากสถานการณ์โควิด-19 ระบาดหนัก ดอกจัน ปี 2023 วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย